กิน iHerb ทุกวันนะครับ แล้วก็พกติดตัวตลอดเวลาไปกองถ่ายหรือว่าไปทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าโอเป็นคนที่ถ่ายละครถ่ายหนังก็ต้องใช้เสียงอะไรเงี้ยครับซึ่งเม็ดอมสมุนไพร iHerb เนี่ยคือเขา เขาเป็นสารสกัดจาก จากธรรมชาตินะครับแล้วก็มีเรื่องของสมุนไพรด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขา sugar free นะครับก็คือปราศจากน้ำตาลทำให้ ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
เออปกติแล้วเรามีวิธีการแบบว่าเลือกเม็ดอมเลือกอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างเลือก
สำหรับโอ้นะครับโอ้โอ้ก็เป็นคนที่อย่างที่บอกใช้เสียงเยอะนะครับแล้วก็เม็ดอม สมุนไพรเนี่ยก็ที่จำเป็นมากๆเพราะว่าบางทีเราพูดบททั้งวันหรือว่าเราเราใช้เสียงทั้งวันอย่างเงี้ยบางทีพอได้ลองได้ทาน iHerb เข้าไปก็รู้สึกว่าชุ่มคอสบายคอที่สำคัญอร่อยด้วยครับ
ครับฝากเลยซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง iHerb เรา
ครับก็ใครอยากจะซื้อ iHerb นะครับก็ซื้อได้ที่เอ่อเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรเอาเอาเข้าฝากก็ได้ไม่ต้องซื้อที่ไหน
ได้ได้พี่ ก็ใครอยากจะลองทาน iHerb นะครับก็ไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับมีทุกสาขาเลยครับ
เอออ่ะโอเคโอเคอ่ะล่าสุดล่าสุดเลยเพิ่งดูเมื่อกี้ถ่าย TikTok เป็นมีเพจข่าวปลอมขึ้นมามาริโอโดนจับ
ครับ ใช่ครับก็เห็นโอก็เห็นนะครับในข่าวเป็นเป็นเพจแบบว่าปลอมอะไรเงี้ยครับก็เออก็อยากจะเตือนภัยสำหรับใครที่เอออาจจะโดนเอา เอ่อคลิปเก่าๆหรือว่าภาพที่ที่แบบว่าเราเราเคยแบบว่าเอ่อ ภาพเก่าๆอะไรเงี้ยเอามาทำเป็นทำมาเป็นคลิปใหม่อะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันก็ไม่ดีต่อเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนพอเราทราบข่าวเราตกใจไหมครับโอ
ก็ไม่ตกใจนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วเราก็รู้ครับว่ามันไม่ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะมีคนเข้าใจผิดเข้าไปเม้นว่าเอ้ยใช่จริงเหรอหรืออะไร
มีครับมีคนเข้าใจผิดเยอะเลยคนรอบตัวอะไรเงี้ยครับเขาบอกเออโอ้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับซึ่งโอ้บอกว่ามันไม่มีครับมันเป็นมันเป็นการแบบมั่วขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นการสร้างข่าวแบบนี้ขึ้นมาโอ้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำขึ้นไปเพื่ออะไรนะครับแล้วก็เขาได้อะไรขึ้นมาก็อยากจะเตือนภัยสำหรับใครที่โดนอย่างนี้ก็อยากจะให้แบบเออ แบบระวังไว้ดีๆครับบางทีเราก็เราก็อยู่เฉยๆก็เกิด
อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้เนาะ
เป็นมิจฉาชีพก็ได้แล้วก็บางคนอาจจะเอาไปแอบอ้างได้อะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ระวังเอาไว้แต่อย่างของโอเองก็ผู้จัดการก็มีการแจ้งความไปแล้วครับ
อ๋อกับเรื่องนี้เหรอครับหรือว่ากับก่อนหน้านี้ด้วย
เออ และก่อนหน้านี้แหละ
ก็คือมีการมีการส่งจดหมายมีการได้คุยครับ
อ๋อยื่นโนติสเหรอครั่บ
ว่ามันไม่ใช
ใช่ครับ
มันโดนกันหลายคนเหมือนกันคือแบบดารา
ใช่ครับโดนกันหลายคนเลยใช่ครับ
พี่หนุ่มก็โดนเหมือนกันล่าสุด
ใช่ครับ
เคสเดียวกันกับโตโอด้วย
เออ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้คือรวบรวมหมดเลยไหมครับกับสิ่งที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแค่เคสนี้เคสเดียว
ไม่เข้าใจครับยังไงนะพี่
ก็คือเหมือนก่อนหน้านี้โอ้ก็เคยโดนกุข่าวแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
หมายความว่า มันโดนโดนเราเราเป็นคนหนึ่งที่โดนบ่อยๆอะไรแบบเนี้ย
เออ
มีมีมีเคยมีแบบมีอะไรแบบเนี้ยเคยมีมาก่อนแล้วพี่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองหรือสามแล้วครับ
ก็เราเราเตือนว่าอย่าไปหลงเชื่อดีกว่า
อย่าไปหลงเชื่อก็อยากให้ระวังเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีอะไรแบบนี้เยอะซึ่งก็แปลกแปลกมากๆครับไม่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน
แล้วเป็นยังไงบ้างครับพอได้มีการยื่นเตือนอะไรอย่างเงี้ยเขาพอจะรู้ตัวหรือว่ามีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่รู้ตัวเลยหายากครับ
หายาก
ใช่ฮะ
อ่ะ
พอจะ
เห็นแต่สิ่งที่เขาทำออกมา
เออ
แต่หาเขาไม่เจอครับผม
อ่ะโอเค ได้ประมาณนี้เอาเอาเรื่องอะไรกัน อ่ะ
เอาเรื่องงานน้องหน่อยสิ
ก็ฝากไปด้วยครับฟู้ดทรัครักหมูฮะ
เออเออเอาฟู้ดทักเอามาเอา
เออ แค่บอกว่าเอาเรื่องงานน้อง
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ภาพยนตร์ฟู้ดทรัครักหมูเด้งครับกับผมและเพื่อนรักครับ
ใกล้ยัง ไกลยัง
เพื่อนรักเป็น produce ครับผมเป็นนักแสดง
เขามาไหมเขามาไหม
เขามาทุกวันฮะเขามาก่อนใครเลย
เฮ้ย ออกมาทำงาน
มาทำงานครับ จริงๆฮะ
<laughs> ใกล้หรือยังแบบว่าหมายถึงว่าแบบเราออก
เอออยู่ในช่วงของการตัดต่อครับก็น่าจะเป็นสิ้นปีนี้ได้ชมกันครับ
ถ่ายเสร็จหมดแล้ว
ถ่ายเสร็จหมดแล้วครับ
ชื่ออะไรนะ
ฟู้ดทรัครักหมูเด้งครับ
แต่ว่าเพื่อนรักเราเป็นคนแบบว่าไอเนี่ยของเราเราเราโปรโมทเก่งเหมือนกันนะพี่โอเวลาแบบว่าเจอที่โอทีไรก็จะโปรโมทหนังให้เพื่อนรักเขาให้ค่าตัวเยอะหรอ หรือคืออยากสนับสนุนนาน
โอ้ เขาดูแลผมดีมาก ผมไปกองแทบจะอุ้มผมลงจากรถผมบอกไม่เป็นไรเพื่อนเราเดินได้
โอ้โห
เออ
อ๋อ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราโปรโมทเก่งขนาดนี้เพราะว่าปกติพี่โอก็จะไม่ได้โปรโมท
ก็
presale อะไรขนาดนี้สำหรับหนัง
คือจากเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนรักที่สุด
เอ้
ตอนนี้
เออ
ยเป็นงานตกบ่า
ครับ ตบบานหรอ ครับผม
เอาแล้วเป็นไงเราเห่อะไหมล่ะเราลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
โอ้น่ารักมากครับ
เนี่ย
น้องคากิลูกพี่แจ็คก็รอผมก็เจอน้อยเพราะว่าไม่ค่อยพามากองในกอง
ห่วงเหรอเขาห่วงเหรอ
มันถ่ายทำมันลำบากครับเด็กอยู่ไม่ดี
เออแล้วมีแบบรับคงรับขวัญอะไรไปเรียบร้อย
รับขวัญเหรอฮะ
อ่ารับขวัญหลาน
โอ้ยยังเลยฮะ
อุ้ยเขาไม่
ครับผม
พี่อ๋อ
ทวงเหรอ
ยังไม่ซื้อเลยเหรอ
ยังฮะยังเลยฮะ
อ๋อหรือว่าการเล่นหนังให้การเล่นหนังให้นี่แหละคือการรับขวัญ
แจ็คไม่มีทวงปะ
ผมมีเรื่องค่าเสียหายผมทำของในกองเขาแตกด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องจ่ายส่วนนั้นก่อนครับผม
อ๋อ เออ
จริงเหรออ่ะแล้วเขาอะไรทำอะไรแตก
ฮะ
ทำอะไรแตก
ผมทำไอ
ของรักของห่วงเขาเหรอ
ใช่ครับของที่ต้องใช้ในกองอะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลยหยวนๆกันไป
ใช่ครับจ่ายเขาไปก่อนตรงนั้นก่อน
โอเคไหมประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้วโอเคโอ้ thank you เอาอะไรเอาอะไร
ฮะ
อ๋อ
อะไรอีกทีพี่โอทั้ง
ได้ได้
ฮะ
เอออย่างนี้แหละเรียวดี
อ๋อโปรโมทหนังไงเข้าโรงสิงหา
อ๋อเข้าเดือนสิงหานะครับฟู้ดทักรักหมูเด้งครับ
อ๋อสิงหาเออ
ใช่แต่ถ้าอยากจะกินเม็ดอมสมุนไพรไอเฮิร์บเนี่ยไปเซเว่นได้เลยตอนนี้
เออ
เออไอเฮิร์บรักนะ
จ้ะ จ้ะ
สิบปีจองไว้สิบ
สาธุ
โอเคได้น้องรัก